มาแล้วสวัสดีค่ะพี่น้องเจ้าเก่าเจ้าเดิมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะเมื่อนี้สิพาพี่น้องมากิน ครั้งแรกสิบหกปีที่มาอยู่เดนมาร์ก กินตำหัวโคลาบี้จ้ะพี่น้องตำหัวโคลาบี้ นี่ครั้งแรกจ้ะแล้วก็ กากหมูแล้วก็ ปลาซาบะ ลมควันจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง มากินกันเลย ตำหัวโคลาบี้ใส่ถั่วใส่ถั่วงอก ใส่เห็ด พี่น้องเอ๋ยบาทนี้ ซัมมะปีใส่ได้บาทนี้ จักพักยังหนองพี่น้องอันนี้ก็ได้ ผักกาดยังพี่น้องอันนี้นะผักเอ่อ มันซื้อยังไงเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยปลาข่อยพี่น้องเลย มาพี่น้องมา อุ้ย ท้องเห็ดโซโวอยู่เนาะ อืม อืม แซ่บเด้อพี่น้อง ออกหวานหวานพี่น้อง ข้างแรกจ้ะพี่น้องข้างแรก แซ่บพี่น้อง พี่น้องเมืองป่า ตัวใหญ่ใหญ่ เพิ่นนายเพิ่นไปทะเลอ่ะ เพิ่นไปทะเลมาจ้ะ เพิ่นไป เขาห้องยังไง เคยพาพี่น้องเคยพาพี่น้อง ย่างอยู่จ้ะมันซื้อตาเอื้อนพี่น้องนั่นแหละเขามีร้านร้านขายของทะเลน่ะจ้ะเป็นพวก ทุกอย่างเนาะ เพิ่นก็ซื้อซื้อมาให้เมื่อวานนี่ เพิ่นเฮ็ดมากิน คำมาเจ้าสิกินหยังพี่น้อง อาหารฝรั่งก็เบื่อ เฮาก็อยากกินแบบ เนาะ ใส่แครอทนำจ้ะ ขออนุญาตจ้ะพี่น้องใส่อันนี้ปลาแดกมันเหม็น ปลาแดกมัน ปลาแดกมันต้วง น้องไอ้บัด เผ็ด ใส่บักพริกห้าเม็ดหนึ่งเนาะ คือเผ็ดแท้ บักพริกอันนี้คือเผ็ดแท้พี่น้อง อืม โอ้ เฮ็ดหยังก็บ่คือซาดเขาเด้อพี่น้อง ใส่เบิดสำมะปีฮุบพึก อืม เอาผักมาปนใส่กันได้ไหม ใส่รู้นะพี่น้องมันก็กินลงท้องคือเก่าล่ะ อืม แซ่บน้อง หัวโคลาบี้ ไผเคยตำกินก็คือสิรู้เนาะครั้งแรกจ้ะนี่ของหนู สิบหกปีมาอยู่นี่ครั้งแรก มีพี่คนไทยเพิ่นแนะนำจ้ะ ก็เลยลองเบิ่ง บ่เคยจ้ะ เอามาแต่ต้มจืด โอ้โห เผ็ด เอาเรื่องอยู่ตัว อืม เบิดเด้อพี่น้อง มีแต่ผัก ปลาบ่กินบัด กินปลาเนี่ย เพิ่นอุตส่าห์ซื้อมาให้ คันซื้อมาให้บ่กินเพิ่นก็ถามอยู่หั่นแหละพี่น้อง ก็บ่กิน ซื้อมาก็บ่แม่นสิกินโลดเนาะพี่น้อง มักกินแต่ท้องมันพี่น้อง เนื้อมันหลายโพด อืม โอ้ยพี่น้องเผ็ด แน่เบิ่งเวลาสิลงไปเอาผ้าพี่น้องซักผ้าไว้จ้ะ เบิ่งคลิปหน้าต่อไปเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่มีหยังหลายจ้ะ แซ่บเผ็ดแซ่บจ้ะ โอเคแล้วจ้ะพี่น้องไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ